ชั่วโมงฝึกฝนมาก ชั่วโมงบินมากย่อมมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ วันนี้เรามาฝึกฝนการเล่นสนุกเกอร์ออนไลน์กันนะครับ ไม่มีข้อจำกัดครับ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเล่นสนุกเกอร์ของเรานะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เล่นโต๊ะจริงนะครับ การเล่นสนุกเกอร์ออนไลน์นะครับ ผมบอกเลยว่ามีประโยชน์ต่อการเล่นโต๊ะจริงมาก ผมเล่นออนไลน์อยู่พักหนึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าผมสามารถมองเห็นมุมตบได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ลองฝึกฝนดูนะครับ มาดูการฝึกฝนในวันนี้กันนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่เปิดเฟรมนะครับ อันนี้อาจจะเห็นภาพไม่เต็มโต๊ะเพราะว่าเล่นแบบฟรีนะครับ อันนี้ไม่ลงนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงนะ ซึ่งในอดีตนะครับ ยิงไม่รู้มุมเลยครับนะครับ เริ่มเห็นมุมมากขึ้น เริ่มเข้าใจมุมตบมากขึ้น เริ่มเห็นภาพในจินตนาการมากขึ้นนะครับ อันนี้ลงลูกสีนะครับ ลูกนี้ลงครับ ลูกแดงต่อไป อันนี้มันอยู่ใกล้ไปนิดนึง เราลองมองดูภาพมุมสูงครับ จะเห็นเหลี่ยมเช็ดดียิ่งขึ้น อันนี้ลงแล้วครับ ต่อไปลูกสี นี่น่าจะเป็นลูกสีน้ำเงินที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เราควรจะเล่นลูกง่ายๆก่อน แล้วก็อาจจะสามารถเห็นลูกขาวเนี่ยไปอยู่ในมุมที่ตบแดงได้ง่ายนะครับ ลูกซ้ายมือ ซึ่งถ้ายิงลงก็มีโอกาสจะตบดำได้ต่อครับ ลงไปแล้ว ลูกดำนะครับ ลูกสีดำ อันนี้พลาดครับ เหมือนจะบางไปหน่อยนึงนะครับ ส่วนมุมบางหรือหนาเนี่ยนะครับ ค่อยๆศึกษาไปนะครับสำหรับมือใหม่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับมือเก่านี้เข้าใจอยู่แล้วนะครับ อันนี้โดน snooker ครับ snooker ไม่โดนนะครับ นี่คือมุมกระทบนะครับ ซึ่งต้องใช้จินตนาการนะครับว่าจะไปกระทบลูกแดงตรงไหนนะครับ นี่ใส่เลยครับ มุมตรงๆ ต่อไปลูกสี นี่น่าจะเป็นลูกชมพู แต่ว่าดูหลุมกลางนะครับ ลูกขาวอาจจะเปลี่ยนได้อันนั้นสกรูสักเล็กน้อยเพื่อจะดึงลูกขาวออกมา ได้นะครับลง ต่อไปลูกแดง ลูกสีแดงต่อไป สกรูเล็กน้อย เมื่อกี้มองเห็นแล้วนะครับเมื่อมาดูอีกครั้งจะเห็นแล้วว่ามันหนาไปนิดหนึ่ง และยิ่งมีการ สกรูหรือ เขาเรียกว่า ยิงไซส์นะครับ ลูกมันจะดีด ลูกมันก็จะดีดเปลี่ยนไปอีกนะครับต้องคอยดูด้วยอันนี้เป็นการฝึกฝนการฝึกฝนจะทำให้เข้าใจมากขึ้น แต่เราต้องฝึกฝนอย่างมีหลักการอันนี้ต้องใช้จินตนาการครับอย่างตบดำอย่างเงี้ยนะครับต้องใช้มุม ต้องมองเป็นแบบ3มิติซึ่งผมเคยลงในคลิปกันก่อนนะครับ อันนี้ไม่เห็นนะครับก็กันก่อนไม่มีมุมไม่มีเหลี่ยมตบ เห็นไหมฮะไม่เห็นนะครับสนุกนะครับ ต้องแก้กันไปนะครับ อันนี้ต้องสังเกตมุมกระทบให้ดีว่า จะกระทบกี่ชิ่ง1ชิ่งหรือ2ชิ่งอันนี้ พลาดครับ คิดว่าจะผ่านน้ำเงินแต่ไม่ผ่าน ที่ยิงสีแดงต่อไปลูกสีน้ำเงินนะครับ ง่ายสุด ต่อไปลูกสีแดงหมดแล้วต่อไปเป็นลูกสีเหลืองครับ ตามลำดับ นี่ก็กะเช็ดแล้วก็กะกันไปด้วย แต่ว่าโดนจมูกกลับมาอีกนะครับก็เป็นอันตรายอยู่สำหรับคู่ต่อสู้ เป็นก็คือทำให้คู่ต่อสู้ได้ยิงนะครับ สนุกตัวเองก็ต้อง กะดูครับมุมสะท้อนได้ครับอันนี้โดน แต่ จะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นไหมถ้าลูกไปจ่ออันนี้ไม่จ่อเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีมุมให้เห็นนะ หนาไปครับ นี้หลุมบนนะครับแต่ต้องระวังหลุมกลางเช่นเดิมไม่งั้นจะเปลี่ยนจะต้องสกรูขาวออกมาฉีกออกมา แต่ก็แลกกับ ลูกที่มันสะบัดออกไปด้วยเพราะมันเป็นลูกไซส์ลูกสกรูนะครับ อันนี้ต้องแก้สนุกครับ ต้อง follow ขึ้นไปหน่อยเพื่อให้มันโดนลูกเขียว ถ้าไม่ follow อาจจะถ้าไม่ follow เนี่ยมันอาจจะไม่ถึงลูกเขียวนะครับ เช็ดครับไม่ลงก็กันไปด้วยในตัว snooker ครับเห็นไหมครับไม่เห็นอ๋อเห็นครับเห็น ก็เช็ดได้ อันนี้ follow เพราะว่าไม่ให้ถูกลูกดำแต่มาถูกลูกน้ำเงินแทนนะครับ อันนี้เราต้องค่อยๆฝึกฝนไปนะครับดูมุม side ลูก side ลูกไซมีผลนะครับ การยิง ใช้คิวกระทบตรงจุดกลางลูกขาวเนี่ยสำคัญมากที่สุดนะครับ ก่อนที่จะ ขั้น advance ต่อไป เราต้องแทง คือมุมแทง คิวจะต้องจด ตรงกลางของลูกขาวก่อนนะครับ นี่เบื้องต้นก่อนที่จะ ไปเล่นพลิกแพลงนะครับ พื้นฐานต้องแน่นก่อน อันนี้ ไม่ลงเพราะว่าน่าจะหนาไป อันนี้สนุก เอามองเห็นฮะเช็ดได้ แต่จะกันดีไหม มีเหลี่ยม ตบครับ ซึ่งค่อนข้างบาง แต่ไม่สู้นะครับ กันไว้ก่อน มี นะครับ มีมุมลงนะครับ มีเหลี่ยมให้ลูกลงอยู่ ไปชมพูอันนี้ต้องระวัง หลุมขวานะครับ ว่าขาวจะเปลี่ยนไหมนะครับแต่ก็ไม่ลง ลูกขาวก็ไม่ลงนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ความถนัดครับ จะหลุมกลางหรือหลุมไกล อันนี้ลองหลุมกลางได้ครับ ลูกสีดำเช็ดประมาณ น่าจะครึ่งลูกลงทั้งสอง นี่เป็นตัวอย่างครับของการฝึกฝนการเล่นสนุกเกอร์ออนไลน์ ยิ่งชั่วโมงบินชั่วโมงฝึกฝนมาก ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ